คือมันมาจากตรงนี้ นั่นไง กูมาลงเอยตรงนี้จนได้ เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่พวกนั้นมันจะมาวะ เนี่ย ไอ้บาส แต่เรียกชื่อนี้ไม่ได้นะเว้ย ต้องเรียกว่าเชียรี่เท่านั้น
เป็นอะไรมากป่ะนะตรงเนี้ย ของหนักก็หนัก
เป็นตัวของตัวเองสูงมาก
สวัสดีค่ะทุกคน
ฝันอยากเป็นหมอ ฮะ แล้วมึงจะมาทำหนังทำไมวะ ไอ้หนุ่มเนี่ย ชื่อไม้เมือง
เอ่อ ใช่ที่นัดกันไว้ไหมอะครับ
หนุ่มซึนหูตึง คุยอะไรด้วยก็ไม่รู้เรื่อง ตอบแต่
ครับ
ก็นั่นแหละ
มีกันแค่นี้ คนอื่นอ่ะ
นู่นไง
มาละ คุณหนูเจนนี่ สาวลูกคุณหนูเอาแต่ใจ มีใครทำอะไรถูกใจมันบ้าง
ฉีขี้นกสกปรกอะ
ทำอะไรไม่เป็น เป็นแต่โวยวายอย่างเดียว ก็อย่างเงี้ย กิ๋ม สาวน้อยตัวเล็กตามล่าหาฝัน ฝันให้ไกลไปให้พ้นมั้ง ตอนนี้มันยังไม่รู้เลยว่ามันอยากจะทำอะไรอ่ะ สวัสดี นี่เราเอง ชื่อเฟิร์สนะ บอกเลย เนี่ย เด็กนิเทศศาสตร์ตัวจริง รักการทำหนังมาก ชอบอะไรที่แบบแปลกใหม่อ่ะ แต่คงไม่ใช่อะไรที่แปลกขนาดนี้มั้ง เอาวะ ลองดู เดี๋ยว แป๊บนึง ที่พักโคตรเหมาะอ่ะ พอถึงตรงนี้ทุกคนก็คิดว่ามันต้องเริ่มถ่ายแล้วใช่ปะ แต่
โอ้ยร้อนเนี่ย จะเริ่มถ่ายได้ยัง กูจะเอายังจะเอายัง
คนก็ร้อนหมดอ่ะ
เออ
โอ๊ย หยุด งั้นก็แยกกันถ่ายให้มันจบๆ แม่งต่างคนต่างทำ
เออดีเหมือนกันแหละ
วงแตก
เออแดดก็ร้อน เพื่อนก็ทิ้ง ทรายก็กลบเท้าหมดแล้ว ต้องทำอะไรอีกเนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ และ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับรายการ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับปลานะคะ นี่คือปลาที่เราแบบว่า
ถ่ายรูปดีกว่า เพราะทำไมกล้องมันไม่ชัดวะ โอ้ยแล้วใช้ยังไงเนี่ยคนก็เยอะเปิดตรงไหนวะ มาใช้เป็น
เชี่ย ปังว่ะ ปังปีนาศ
ขิบแม่งก็ไม่ได้เนี่ย กูคงได้แค่ออกแบบแฟชั่นอย่างเดียวแหละ
เชอรี่ ช่วยกูเลือกเสื้อผ้าหน่อยดิ หาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ว่ะ
งั้นมึงก็ อัดคลิปให้กูด้วยแล้วกัน ได้ไหม
เออได้ต้องรวมหนังกันไปเลยได้ไหม
เดี๋ยวก็เลย ขอถ่ายได้สิ
ทำอะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะไอ้ขิมเป็นร่วมกับให้ได้ปะล่ะ
เออ
เดี๋ยวเจ๊จัดชุดให้เลยเอาเลิศๆป่ะ
อันนี้แหละ ของจริง
เมื่อมองท้องฟ้า และหวังวันที่ดี ความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้เป็นวันใหม่นะ เมื่อแดดส่องลงมา แม้มีเมฆฝน จะเกิดรุ้งทอเป็นสายดับสลายความมืดมนสดใสในตา ถึงเวลา ฉันเข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและความทุกข์นั้นเบาบาง เมื่อสิ่งที่เป็น ไม่ใช่ดังที่เห็น สุขและทุกข์ไม่ใช่ฝันและความจริงไม่แปรผันสิ่งนั้นคือคำตอบ เจ็บมาเพียงใด ช้ำมาแค่ไหน สิ่งที่รู้ในจิตใจคือสุดท้ายในสักวันสิ่งนั้นจะผ่านแม้จะนานฉันเข้าใจ
จบ ไม่ดิ อันเนี้ยเพิ่งเริ่ม
เฮ้ย มีชื่อทีมเราด้วยเหรอวะ นี่คือติดแล้วเหรอวะ ฮัลโหลพวกมึง เราทำได้แล้วนะเว้ย
บัชชี่นี่มันตีลังกาได้ป่ะทำอะไรสักอย่างให้มันดูแบบธรรมชาติแบบล้านลา
ชีวิตจะผ่านพ้น
เฮ้ย
เช็คความเรียบร้อยก่อนก็ได้
ตรงนั้นสวยนะเว้ยพระอาทิตย์กำลังตกเลยถ่ายปะ
ไปดิปะ
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า
มึงเอาแล้วแล้ว
ความเจ็บช้ำต้องยา
แบบ ก่อนถ้ามีฉากนั่งหลังอ่ะ
ธรรมดา สิ่งที่รู้
เอาฉากแบบนั่งข้างหลังได้ไหม
เมื่ออยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์นั้นเบาบางความสุข
กล้องกูสวยมาก นิวจีนอะ
ที่ตามหา
พร้อมนะหนึ่งสองสาม action
ไม่เห็น ด้วยสายตา
เพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็
คน อื่
ที่ทะเล
เฮ้ย ตรงนี้มันย้อนแสง
นน้ำตาปล่อยมันอย่าฝืนฉันพร้อมจะฟื้นคืนมาใหม่ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีทางให้ทุกทุกอย่าง